สีของทองบอกเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคนสงสัยว่าสีทองเข้มสีทองอ่อนเปอร์เซ็นต์ทองได้จริงหรือเปล่าเราจะเคยเห็นทอง
ไหม ว่า บอกถึง เรา
24K หรือ 99% จะมีสีทองเข้มสุกแต่ถ้าเป็นทอง
ใส
9K หรือมีทองอยู่ 37.5% สีทองจะค่อนข้างอ่อนมากงั้นเรามาดูกัน
เซน มาก
3 กรอบดูด้วยตาจะเห็นว่าองค์นี้สีเข้มสุด
นี้
ต่อมาก็จะเป็นองค์นี้ที่มีสีทองกลางๆ และจี้ทรงหัวใจองค์นี้มีสีทองที่อ่อนที่สุด แล้วหากว่าเราวัดจากความเข้มของสีลำดับของเปอร์เซ็นต์ทองก็คงจะเรียงตามนี้
สี
จะเป็นแบบนั้นจริงไหมมาดูเฉลยกันนะ
เดี๋ยว
ขายได้เท่านี้นะคะ
ได้15,000เลยน่ะ
ใช่ค่ะ
ได้15,000ก็ได้กำไรหลายอยู่
ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนั้นทำบาทละ 4,700ใช่ไหมคะแต่ว่าจำราคาไม่ได้แล้ว
จ้ะ จำไม่ได้
แต่กำไรแน่นอนนะคะ <laughs> ขึ้นมาหลายเท่า
เมื่อไหร่จะ
กำไรแล้วลูกค้าก็เอามาต่อยอดแหวนทอง
ซื้อ
96.5 เพื่อเก็บสะสมเฉลยเรื่องเปอร์เซ็นต์กันค่ะ
มาต่อ
ทั้ง 3 กรอบวัดออกมาได้ตามนี้
ค่ะ
ต่ำสุดอยู่ที่ 70%แต่กรอบหัวใจมีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ 78 เลยนะ ถึงจะมีสีทองอ่อนสุดแต่ก็ไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ทองต่ำสุดสรุปการดูสีก็ช่วยประเมินคร่าวๆได้การได้เข้าเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์จะแม่นยำที่สุด
แต่ จิ้นเฮงหลีรับซื้อทองทุกแบบทุกสภาพเลยนะ
มีหน้าร้านเปิดมา 60 ปีแล้ว อยู่ไกลส่งมาขายได้ค่ะ